สวัสดีค่ะ สุกัญญา Channel มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งฟาร์มงัว บรรยากาศ ตอนแลง บรรยากาศดีมาก งัวก็หลาย แต่ว่าเจ้าของงัวบ่เห็นจักไปไส งัวหลาย เป็นตาหลอยลงเขาเพิ่นบ่บูงัวก็ได้ เจ้าของบ่เห็นจักคนเลย นี่เพิ่นก็สิปล่อยปล่อยถิ่มไว้เพิ่นใส่ลวดไว้ ลวดหม้อแบตเนาะ ซำพ้อบ่มีคนอยู่ล่ะ บ่มีคนเฝ้าเลย มาไกลมันก็ซอด งัวก็ย้าน บ่มาใกล้เลย ล้อมไว้ งัวหลายนะคะเจ้านี่พี่น้อง หลายของเพิ่นอีหลี อู้ ลวดทางนี้กับป่าเขา แต่ว่างัวสิบ่ไปใกล้ลวดเลยเด้อ สงสัยเพิ่นย้านละมั้งนี่ พื้นที่เพิ่นปล่อยไว้ก็สิหลายอยู่ สิบ่ สองสามไร่ได้อยู่บ่ แต่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นล็อกไว้ ล็อกหนึ่งปล่อยมื้อหนึ่ง ล็อกหนึ่งนี่สิอยู่ได้สองสามมื้อพุ่น เพื่อล็อกไม้หญ้าให้หญ้ามันเกิดนำ เฮาก็สิพามาเบิ่ง งามๆเลยพี่น้องมีแต่ สงสัยสิม่านมั้งนี่ งัวหลาย เจ้านี่งัวหลาย จักเพิ่นสิขายบ่ขายเฮามาลักถ่ายของเพิ่น มาเบิ่ง เพิ่นเลี้ยงงัวแบบบ่ได้เฝ้า หลายแต่งัวแม่เด้พี่น้องงัวเพิ่นนี่ งัวเจ้านี่หลายแต่งัวแม่ สวยงามมาก งัวบ้านๆเด้พี่น้อง เล็มหญ้าดีคัก เดี๋ยวคลิปหน้าสุกัญญา Channel สิพาไปเบิ่งหยังโปรดติดตาม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่